ความหมายของการที่ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 700 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 700 วรรคหนึ่ง ระบุว่า หากเจ้าหนี้ตกลงขยายเวลาชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันจะพ้นจากความรับผิดในหนี้นั้น เนื่องจากการขยายเวลาชำระหนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงหรือภาระให้แก่ผู้ค้ำประกัน เกินกว่าที่ตกลงไว้เดิม ดังนั้นกฎหมายจึงกำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องยินยอมต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว มิฉะนั้น ความรับผิดของผู้ค้ำประกันจะสิ้นสุดลง กรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ผู้ค้ำประกันชนะคดี หรือหลุดพ้นจากความรับผิด 1. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3513/2551 เจ้าหนี้ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับลูกหนี้ โดยผ่อนเวลาชำระหนี้โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ค้ำประกัน ศาลวินิจฉัยว่า ผู้ค้ำประกันพ้นจากความรับผิดตามมาตรา 700 วรรคหนึ่ง 2. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3347/2529 โจทก์ผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ค้ำประกัน แม้สัญญาค้ำประกันจะมีข้อความให้ถือว่าผู้ค้ำประกันยินยอมในการผ่อนเวลา แต่ศาลเห็นว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อสำคัญที่พิมพ์ไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงของคู่กรณี จึงตกเป็นโมฆะ และผู้ค้ำประกันพ้นจากความรับผิด 3. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 101/2562 โจทก์มีหนังสือแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบถึงการผิดนัดของลูกหนี้เมื่อพ้นกำหนด 60 วัน ตามมาตรา 686 วรรคหนึ่ง ทำให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ย และค่าสินไหมทดแทน 4. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3513/2551 เจ้าหนี้ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับลูกหนี้ โดยผ่อนเวลาชำระหนี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ค้ำประกัน ศาลวินิจฉัยว่าผู้ค้ำประกันพ้นจากความรับผิดตามมาตรา 700 วรรคหนึ่ง กรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ผู้ค้ำประกันแพ้คดี คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4769/2547 การที่โจทก์ไม่ได้ยึดรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนทันทีเมื่อจำเลยที่หนึ่งผิดสัญญา และปล่อยเวลาให้ล่วงเลย 8 เดือน จึงมิใช่การผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ และผู้ค้ำประกันไม่หลุดพ้นจากความรับผิด ฎีกาที่ 319/2561 โจทก์ยอมรับชำระหนี้บางส่วนจากผู้ค้ำประกัน ย่อมเป็นประโยชน์แก่โจทก์เฉพาะเท่าที่ปลดหนี้ให้ เมื่อยังมีหนี้ส่วนที่เหลือ ลูกหนี้ชั้นต้นต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้อีกจนครบจำนวน และไม่หลุดพ้นจากความรับผิด ฎีกาที่ 2790/2551 749 แม้จำเลยจะได้รับเวนคืนหนังสือค้ำประกัน แต่หนี้ยังไม่ระงับสิ้นไป ผู้ค้ำประกันจึงไม่หลุดพ้นจากความรับผิดในหนี้ดังกล่าว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3347/2529 แม้สัญญาค้ำประกันจะมีข้อความให้ถือว่า ผู้ค้ำประกันยินยอมในการผ่อนเวลา แต่ศาลเห็นว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อสำคัญที่พิมพ์ไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงของคู่กรณี จึงตกเป็นโมฆะ และผู้ค้ำประกันพ้นจากความรับผิด สรุป การที่ผู้ค้ำประกันจะหลุดพ้นจากความรับผิดตามมาตรา 700 วรรคหนึ่ง ขึ้นอยู่กับการที่เจ้าหนี้ผ่อนเวลาชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ค้ำประกัน หากมีการผ่อนเวลาโดยไม่ได้รับความยินยอม ผู้ค้ำประกันย่อมพ้นจากความรับผิด แต่หากไม่มีการผ่อนเวลา หรือได้รับความยินยอม ผู้ค้ำประกันยังคงต้องรับผิดตามสัญญา